ดึงนั่นน่ะดิน่ะ ดึงข้างล่างอ่ะ ดึงล่างหน่อยที่น่าจีบอยู่บนน่ะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยนะ
ได้ป่ะ
ยังไม่ได้ ยังเขากำลังจะให้
ขับรถไปเข้ามา รถหนูนะ รถจ๋ารถ
เลขอะไรนะ
07509
7509โอ้โหไปยืนดูข้างหลังรถไปยืนตรงนู้นไปดูข้างหลัง เดี๋ยวก็ตกสระอีกตะปุบตะปาบ เออเนี่ยยืนดูตรงนั้นไม่เห็น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตกแล้ว ผมน้ำมนต์ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ
เอามายัง
คือแท็บเล็ต
เลดครับเลด
แท็บเล็ตไง ที่มันเล่นเกมจะมาเคลียร์มาหอแอมกันนะ เอาหวยมาก่อนที่บอกงั้น
เหมือนพวกนี้ค่ะ นนเรียบ นนเรียบร้อย เรียบร้อย เหมือนให้หมี
อะไรวันนี้เน็ตล่มเหรอ
ลมหรือ
ไม่รู้ดิ อะไรทำไมซับเวย์เป็นแบบเนี้ย มันเล่นไม่ได้มันเข้าไม่หมด
เองให้ใครไปทำอะไรมา
พี่ลินนะเขาให้พี่หนูให้พี่ลินไปโหลดให้
เจ๊งหมดแล้ว
ให้เขานั่นก่อนเดี๋ยวเราไปไหว้ทีหลัง เห็นพระไม่ได้ มันยกมือไหว้
เดี๋ยวหัว ไป
ดูดอน
แล้วก็ องค์นั่งนั่นคือ แม่ตะเคียน เงินนะฮะ อันนี้ก็ ที่เราเคยไปชมมาก็เป็น ท่อนไม้นะฮะแต่นี้ ผู้ที่ไป เข้าฝันนะฮะ แม่ตะเคียนเนี่ยไปเข้าฝันผู้ที่แกะสลักเนี่ยว่ารูปร่างอย่างนี้ คนที่ไปแกะสลักก็จำได้ว่ารูปร่างอย่างนี้นะฮะ ก็ขอเชิญ ชมได้นะฮะ ถ้าใครจะ ขออะไร <laughs> สามตัว โชคลาภสามตัวพวกนี้แล้วนะพวกนี้วันที่16นะ มีคนถูกมั่งแล้วนะฮะ เขาไปให้มั่งแล้วนะฮะถูกที่นะฮะ ไปให้โชคมั่งแล้วครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะมี ธูปแล้วก็ดอกไม้ ไป บูชา
ให้แม่ดูปะเนี่ย
วันนี้ที่ส่งไปไอ้มนยังเห็นที่เมื่อกี้แต่นั่งเล่นคอมอยู่
เออ